รู้ยังทำไมน้ำหนักไม่ลด หรือน้ำหนักนิ่ง ถ้ายังไม่รู้ต้องฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนไปรับฟังข้อมูล ฝากกดหัวใจ กดเม้นต์ กดแชร์ และกดติดตามพี่กระแตไว้นะคะ คนที่ลดได้และคนที่ลดไม่ได้ ต่างกันก็คือ คนที่ลดได้เนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยใช้เชื้อเพลิง จากไขมันที่สะสมเป็นพลังงาน ร่วมกับ การปรับเปลี่ยนอาหารนะคะ ที่ถูกต้อง น้ำหนักจึงลดได้ทุกๆวันนะคะ ส่วนคนที่น้ำหนักลดไม่ลงหรือน้ำหนักนิ่ง เป็นเพราะว่าร่างกายเนี่ยใช้เชื้อเพลิงจากอาหารเพียงอย่างเดียว นะคะ และอาหารที่กินเข้าไปไม่สามารถทำให้เกิดการสลายไขมันได้ น้ำหนักก็เลยนิ่งนะคะ ถ้าเราจะลดน้ำหนักนะคะ และน้ำหนักนิ่ง วิธีแก้ก็คือ เราจะต้อง นะคะ กินอาหารให้สารอาหารเนี่ยยังครบห้าหมู่อยู่นะคะ แต่ลดแคลอรี่ลง เพื่อให้ร่างกายเนี่ยนะคะ ไปดึงไขมันที่สะสมเอาไปใช้ น้ำหนักก็จะค่อยๆลดลงได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ปรับไม่เปลี่ยนในการ กินอาหารลงนะคะ เราก็จะไม่มีวันผอมแน่นอน นะคะ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปปรับเปลี่ยนดูนะคะ หรือถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาสอบถามพี่กระแตได้ ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนค่ะ